ตะลุยหาของกินงานวัดไร่ขิงกันดีกว่าค่ะคุณแม่ค่ะงานเนี่ยเขามีตั้งแต่วันที่
งาน
4 ถึงวันที่ 12 ตุลาคมเลยมาดูกันว่ามีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนมาบ้างนะคะเราก็จะใช้ตังค์ไปทั้งหมดกี่บาทนี้เนี่ยดิฉันไปตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะคะคุณพี่ค่ะเพราะว่ากลัวอะไรกลัวคนเยอะพอเข้ามาในงานนะคะดิฉันก็เดินมาซอยกลางก่อนเลยเจอกับร้านแม่แอมปังเวอร์นะคะปีนี้สิ่งที่คาดหวังเลยคือเค้กไก่หย่องเขายกมาทำกันสดๆหลังร้านแบบนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋าดิฉันจัดมาเลยหนึ่งชุดกระเป๋าแพ็กเกจเขาทำมาน่ารักมากนะคะอันนี้ดิฉันซื้อกลับมาทานพอกัดเข้าไปนะคะขนมปังโคตรนุ่มนะมีไก่หย่องมี
มาดู วัน พอ ตา นะ แกบ้าน
texture ไก่หย่องให้เคี้ยวข้างในเป็นมายองเนสฉ่ำๆนี้หมดไป150
ร้าน
บาทเธอจ๋าแล้วร้านข้างๆกันติดกับแม่แอมเลยคือเป็นร้านเจียเจียวโมจิครีมชีสเจ้าดังในเยาวราชยกร้านมาตั้งไว้ที่นี่เลยนะคะแกนึกว่าชาตินี้จะไม่ได้กินแล้วจะไปต่อคิวยาวๆวันนี้ออกซี่มานะเขา
เธอ เขา แต่วัน
run คิวไวทำอะไรไวหมดเลยคือแบบว่าเลิศมากแล้วเห็นพี่แม่ค้ายืนปั้นสดๆแบบนี้เลยจริงๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อแล้วทานเลยนะคะแต่ดิฉันเอากลับมาบ้านเนี่ยแป้งมันจะมีความเหนียวนิดนึงชีเนี่ยคือลูกใหญ่ไส้แน่นนะคะร้านนี้หมดไป99
เลยอ่ะ จริงๆแล้ว
บาทแล้วยังมีร้านดังๆมาอีกเยอะมากเลยนะคะดิฉันซื้อไม่ไหวจริงๆร้านนี้มากี่ปีก็ต้องซื้อค่ะเพราะว่าชอบน้ำจิ้มกับปลาหมึกเขามากชีวิตฉันนะฉันให้เลยร้านนี้เป็นปลาหมึกที่อร่อยกรอบไม่เหนียวแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำจิ้มเขารสเด็ดอร่อยมากปีนี้นะคะมาลองหมึกไข่ทอดนะเพราะยังไม่เคยกินเลยแกปีนี้นะคะพี่บอลเขานำสินค้าใหม่มาวางขายที่นี่ด้วยคือยกเตามาเลยพลาดได้หรอคะคุณพี่แล้วราคาแค่หลักสิบได้ของมานะคะทนไม่ไหวมากเขาให้แกน้ำจิ้มรสชาติแบบเด็ดมากปลาหมึกไม่เหนียวเลยแล้วไข่ข้างในแบบเน้นๆนะโคตรฟินก่อนใครที่จะมาเดินงานนี้เนี่ย
เธอ ทั้งชีวิต ปี แล้ว ขอบอก
feel เข้าฟิตเนสเลยเตรียมพัดลมมาด้วยไหนๆคุณพี่มาลองสินค้าใหม่กันหน่อยดีกว่านะคะแกคืออร่อยมากกรอบมากจะบอกว่าดิฉันเนี่ยได้ชิมมาจากหน้าร้านแล้วอร่อยทั้งสองรสเลยร้านนี้หมดไป200
ใน ร้าน
บาทร้านหนึ่งเลยที่บอกว่าไม่รีวิวไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป้าคนรีวิวเยอะมากร้านโคตรเกี๊ยวนะคะมีทอดมันกุ้งแล้วก็เป็นเกี๊ยวกุ้งด้วยเกี๊ยวปรุงรสอะไรเงี้ยจะมีขายถ้วยละ50
อีก กับร้าน คือเขา
บาทด้วยนะคะที่ฉันจัดมา2ถ้วยหมดไป100 บาทร้านนี้กุ้งอันนี้บอกอะไรให้นะว่ากินกับน้ำจิ้มบวยอร่อยมากซื้อกินมันเพลินระหว่างเดินงานวัดได้เลยเกี๊ยวปรุงรสอันนี้จะบอกเลยให้นะว่าเขามีมาให้ทั้งหมด2น้ำจิ้มนะคะแล้วก็โรยเทียมเจียวแบบนี้พี่บ่าวเฮ้อเกี๊ยวนุ่มๆเด้งๆเนาะกัดเข้าไปเจอกุ้งเป็นตัวๆแบบนี้เลยอ่ะแล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยมากภาพรวมคืออร่อยค่ะร้านนี้ใครจะเอาอิ่มแล้วคุ้มนะมาซื้อร้านนี้ได้เลยเดินมาเรื่อยๆนะคะคุณพี่ค่ะมาเจอกับสาลี่คุณพลอยก็คือเฮ้ยคือมีให้เลือกหลายหน้ามากนะคะร้านนี้ซื้อกลับมาฝากแม่นะคะ40
ทอดมัน คือ แล้วก็ เธอ บอกเลย เดิน แล้ว
บาทร้านถัดมาค่ะคุณพี่ค่ะเป็นร้านน้องเอลเกี๊ยวปูปีนี้เนี่ยเขาเอาเกี๊ยวกุ้ยช่ายกับเกี๊ยวปูเด้งเนี่ยมาเปิดตัวเลยทำร้อนๆกันหน้าร้านตรงนี้เลยนะแล้วคือแบบว่าอร่อยมากเธอคืออยากให้พวกแกไปลองซื้อกล่องละ 60 บาทเองแกแล้วอร่อยมากกัดเข้าไปนะเจอแบบทั้งหมูทั้งกุ้ยช่ายออกหวานๆหน่อยมีกระเทียมเจียวกรอบๆโรยนะคะโอ้โหโคตรฟินอีกหนึ่งร้านนะคะเธอที่ไม่ได้กินนานแล้วกับทาร์ตไข่พระนครงานวัดไร่ขิงเนี่ยเขาก็คือไม่พลาดเลยที่จะมาทาร์ตไข่หลากหลายหน้าหลากหลายไส้เลือกไม่ถูกเลยค่ะคุณพี่ค่ะแต่ไส้ที่อร่อยสำหรับฉันเลยคือสตรอเบอรี่ขนมมีให้เลือกเยอะมากนะคะร้านเขาร้านนี้ที่ฉันหมดไปทั้งหมด80
ร้าน เด้ง คือทำกัน น้ำจิ้ม คือมา คือ
บาทถัดมาหมูย่างเมืองสุพรรณคือเห็นแล้วแบบแกฉันอยากจะยกมาทั้งโครงแบบนี้เลย
ร้าน ที่